สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับใครที่หาเทรลเลอร์นะครับไว้ใช้งานนะครับเป็นเทรลเลอร์จำพวกขึ้นรถเกี่ยวนะครับขึ้นรถแมคโครเล็กนะครับพวกรถขุดนะครับหรือว่าใครที่ต้องการเอาไปขึ้นรถไถนะครับต่างๆ ไปทำเทรลเลอร์อเนกประสงค์ก็ได้นะครับใครสนใจนะครับวันนี้ราคาเริ่มต้นเพียง 43,000 บาทเท่านั้น 43,900 บาทนะครับจัดโปรเนาะราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะครับราคานี้ลูกค้าต้องมารับเองนะครับถ้าให้ส่งให้นะครับเราคิดค่าจัดส่งตามระยะทางนะครับเทรลเลอร์เรามีสต็อกไว้หลายตัวมากๆนะครับ หลายตัวมากนะครับ อยู่ 2 ฝั่งครับหน้าร้านณัฐแทรกเตอร์อยู่ฝั่งนู้นนะครับอ่ะมาดูสเปคกันนะครับ เราจะมีอยู่ 2 สเปค 2 ไซส์ 2 ขนาดนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับนี่จะเป็นเหล็กราง4นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้จะเป็นขนาด 2 เมตรนะครับ ความกว้างนะครับ 2 เมตรนะครับ ความยาวนะครับของพื้นลายนะครับ สุดของพื้นลายเนี่ยระยะใช้สอยอยู่ที่4เมตร50ครับ ท้ายสุดหัวนะครับมาที่ 6 เมตรนะครับ มาที่ 6 เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 43,900 นะครับ จากปกติราคาที่ 46,000นะครับอ่ะดุมเป็น ดุม ล้อรถกระบะครับเป็นดุมล้อหน้ารถกระบะยางเปอร์เซ็นต์นะครับ โครงสร้างหนาๆนะครับ ปูแผ่นลายให้เต็มนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกของให้ด้วยแบบนี้นะครับใส่กับตาไก่นะครับ ใครที่สนใจอยากได้ไปลากรถเกี่ยวรุ่นนี้นะครับ ขึ้นตั้งแต่รถเกี่ยว DC 70 นะครับ DC 60 DC 68 DC 70 ขึ้นได้จนถึง DC 93 นะครับ เพราะว่าความกว้างเขา 2 เมตรนะครับ ขึ้นได้สบายๆเลยนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการเป็นรุ่นใหญ่ครับนู่นเลยเป็นตัวสีเขียว นะครับ รุ่นใหญ่ก็จะขึ้นพวก DC 105 108 120X นะครับ ก็จะยาวมาอีกนิดหน่อยนะครับ น่าจะ ความยาวท้ายสุดหัวน่าจะอยู่ที่6เมตร50นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ระยะความกว้างจะอยู่ที่ 2 เมตรนะครับพื้นลาย 2 เมตรนะครับ แล้วก็ระยะของพื้นลายนะครับ ท้ายสุดหัวนะครับ ระยะของพื้นลายก็จะอยู่ที่4เมตร 4เมตร80นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สดก็ได้นะครับ ผ่อนก็ได้นะครับ ติดต่อสอบถามมาได้ที่ 2 เบอร์โทรหลักนะครับ 0918611191 นะครับ อีก 1 เบอร์โทรที่ 063 313 047 นะครับ เทรลเลอร์เราวางดาวเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ไม่รวมจัดส่งนะครับ คิดค่าขนส่งนะครับ ตามระยะทางอ่ะราคาของรุ่นใหญ่ผมลืมแจ้งราคานะครับ จากราคา 58,000นะครับ เราขายแค่ราคาเฮ้ยจากราคา 68,000นะครับ เราขายแค่ราคา 65,000นะครับ 65,000นะครับสำหรับรุ่นใหญ่นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ 0918611191 นะครับณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ